รอบลิฟนี่ครับ
อ้าวไปไหนครับ
สวัสดีครับ
ไปไหนนี่
จะไปธุระ บุรีรัมย์แป๊บหนึ่งครับ
ไปทำอะไร
ไปธุระครับ มาสาว
ในหลานสาวมาไม่ได้มาเหรอ
ดูในรถ
อ้าวมาแล้วไปไหนคะคนสวย
ไปบุรีรัมย์ค่ะ
ไปทำอะไร
ซื้อของ
ซื้ออะไรครับ
ก็ ของทั่วไป
แล้วน้องออกมาน้องไม่ ไม่ได้บอกน้องเหรอ
ไม่ได้บอก
เออ ใจดำจังเลย ไม่บอกน้องก่อนล่ะไม่น้องร้องตามเหรอ
ลองล็อก
ฮะ
อีกอยู่
จิยู ซื้ออะไรอ่ะซื้อได้เงินหรือยัง
ก็ได้แล้วค่ะ
วันนี้นะครับ อ่าพี่ฟิล์มเขาจะไป ที่บุรีรัมย์ไปงานไหนลูก ไปงานอะไรคะ
ก็ไม่ใช่งานอะไรค่ะ ก็ไปซื้อของ
มันมีของขายเยอะเหรอวันนี้เป็นวันอะไร
วันศุกร์
มันเป็นตลาดอะไรครับ
ตลาดสำเพ็งค่ะ
ตลาดสำเพ็ง อ๋อ อย่าลืมซื้อของมาให้สุพรรษาด้วยนะ คุณพ่ออยากไปด้วยนะครับแต่ว่าคุณพ่อต้องรีบกลับไปดูช้างนะครับผม วันนี้คุณพ่อ นำพระเครื่องมาที่ร้านของ คุณพี่ชื่ออะไรครับ
โอ้นายของรุดครับ
ร้านคุณพี่นายนะครับวันนี้อัดกรอบพระให้อย่างสวยเลยนะครับผม อุดหนุนได้นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ละแวกนี้ก็เข้ามา มีพระสวยๆก็มาที่นี่ได้นะครับผม เดี๋ยวโชว์นะครับ เนี่ยครับ เอา งากระเด็นนะครับ พระรูปหล่อมาอัดนะครับผมอัดกรอบนะครับ วันนี้นำมาสององค์นะครับผม มาเลี่ยมกรอบสวยๆนะครับ ร้านพี่นายนะครับสตึกนะครับผม เปิดเปิดร้านทุกวันใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ เอฟ ซี ที่อยู่ละแวกนี้ก็มา ใช้บริการได้นะครับผม งานสวยมากครับผม ละเอียดอ่อนมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดู เขาจะไปไหนกันครับพี่ฟิล์มวันนี้นะครับกับคุณย่า จัดสักครู่ไหมครับ
อันนี้เบอร์อะไรจ๊ะ มันต้องรอ
อันนี้รองเท้าสวยๆนะครับผม
มาครับพวกลง
ไม่เป็นไรครับ
อาไม่ใส่ได้
ยานี่มันใส่ดูเขายากกันได้คือกันได้เหมือนกันเลย
อ่ะใส่ไม่ได้เหรออาแดงฟ้า
จะไปเที่ยวไม่บอกน้องเลยเนี่ย
ย่านี่เลย
อ่ะพี่ฟิล์ม อย่าลืมของฝากให้น้องนะ
แน่นจ้ะ
รองเท้าสวยครับ
ขอบคุณนะ
ก็ลูกหลานเขาจะไปซื้อของ เดี๋ยวต้องถามคนที่จะไป ไปตลาดอะไรครับเนี่ย
ตลาดอะไร
ตลาดอะไรครับ
สวัสดีค่ะ ไปสำเพ็ง
ไปเพื่ออะไรครับไปซื้ออะไร
ไปซื้อของ gift shop มาขายให้กับเด็ก
มาขายให้เด็กนักเรียนเนาะ
ๆ ค่ะ
ที่
พาน้องฟิล์มไปด้วย
โฆษณาจักรนะครับช่วงนี้ก็ เด็กนักเรียนก็
เด็กๆมาเที่ยวกันเยอะค่ะ
มาเที่ยวกันเยอะนะครับก็มีของ ที่ระลึกนะครับ
เจ๊จะขอ
ของเยอะครับ พี่ฟิล์ม ซื้อของมาฝากพ่อด้วยนะ
เดี๋ยวจะซื้อมาฝาก
ได้เงินกี่บาทอ่ะ
ยังไม่ได้เลย
โอ้โห เดินทางปลอดภัยครับ ทั้งไปทั้งกลับ อย่าลืมของฝากคุณพ่อนะ อย่าลืมเอาเสื้อที่สวยมาให้พ่อหน่อยกางเกงยีน
จะซื้อมาฝาก
อย่าลืมของฝากน้องนะสุพรรษาน่ะ บารมียักษ์น้อยต้นอ้อ อ่าเดินทางปลอดภัยครับผมโอเคครับ อันนี้ร้านรองเท้ามือสองนะครับอ่ามีแต่สวยๆงามๆนะครับผม ขายดีไหมครับ ครับมันหมานครับผม อ่า ร้านรองเท้ามือสองนะครับมีแต่คู่สวยๆเลยครับอุดหนุนได้นะครับผม ที่นี่นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกรอบพระ กันต่อนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วจะเดินทางกลับบ้านนะครับผม อ่าวันนี้ก็ สมควรแก่เวลานะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับช่อง Family Srithapthai นะครับ บ๊ายบายท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ